สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับแคมรี่โฉมผู้นำนะฮะคันนี้เจ้าของรถทำมาสุดมากนะฮะเรียกว่า restore ทั้งคันนะครับ ทั้งล้อทั้งเบรกทั้งสีทั้งภายในเครื่องเสียงเต็มระบบนะฮะแล้วก็มาจัดชุดท่อ Euro Art Exhaust นะฮะดูงานนิดหนึ่งนะครับ ของก็ขอเป็น fitment แบบท่อคู่นะครับ สไตล์รถแบบ VIP นะฮะจะไม่เอาเสียงดังเกินไปนะครับ ปลายใช้เป็นปลายแบบร่วมสมัยก็คือเป็นคาร์บอนนะ Akrapovic นะฮะหม้อเป็น Euro Art Exhaust นะฮะทั้งสองแบบนะทั้งสองฝั่งนะครับนี่เข้ากับชุดท่อชุดตัวกันชนรถนะฮะแล้วงานเป็นสแตนเลสดัดนะครับ ทั้งคัน หน้าแปลนเราสังเกตนะฮะเราจะใส่ใจจะจำน็อตไว้หมดนะครับ เป็นมาตรฐานของที่ร้านนะฮะแล้วจะมีเวลา service ก็ง่าย คันนี้ทำยัน header นะครับ มีพักกลางสูตรคันนี้ใส่ cat ด้วยนะฮะ ไม่อยากให้ไฟโชว์ข้อเกรดพรีเมียม รวมไปถึง header นะฮะ คันนี้เราจะใช้เป็น header สูตร41นะครับ header สูตร41งานดัดนะฮะพอดีลูกค้ายังใช้บังตัวเดิมนะฮะ อาจจะสวยน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอฟังเสียงนะครับว่าแคมรี่คันนี้เสียงจะเป็นโทนนุ่มแบบสปอร์ตสปอร์ตดูผู้ดีแบบไหนสักครู่นะฮะ